รายการค้าวันที่ 22 มกรา ซื้อบริการเป็นเงินสด ในวงเล็บซื้อสดขีดงานบริการ เข้าระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า กด Workflow ค่ะ Invoice บริการ กดซื้อสดค่ะ โอเคค่ะ F3 เพิ่ม เลขที่อ้างอิง 4002 ค่ะ เปลี่ยนวันที่เอกสารเป็น 22/01/58 ค่ะ ผู้ขายรหัสใส่จุดกด Enter ค่ะ S3 กดเลือกค่ะ คอลัมน์ T ใส่ 8 ค่ะ รหัสใส่จุดกด Enter ค่ะ G6 กดเลือกค่ะ จำนวน 1 ค่ะ กดโอเค ราคา 2,000 ค่ะ บันทึกภาษีหัก ณ ที่จ่าย เปลี่ยน N เป็น Y ค่ะ เลขที่นะคะ ใส่ 0 6 ตัว ใส่เลข 1 ตามค่ะ เลขที่อ้างอิงค่ะ 4002 เงื่อนไขหักภาษีใส่ 1 ค่ะ เงื่อนไขหัก ณ ที่จ่ายก็ใส่ 1 ค่ะ ลำดับในการรายงานภาษี 04 ตัวเลข 1 ค่ะ ประเภทเงินได้นะคะ ค่าคอมพิวเตอร์ค่ะ ค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ค่ะ อัตราภาษีนะคะ 3% ค่ะ เรียบร้อยแล้วกด F10 Save ค่ะ เรียบร้อยแล้วกด F10 บันทึกค่ะ บันทึกอีกครั้งค่ะ No กดออกค่ะ